นี่ก็เป็นอันว่าคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสคตคือพระพุทธเจ้าของเราท่านสอนอย่างไรขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าหนึ่งสัพพปาปัสสะกระนังทุกคนจงอย่าทำความชั่วคือทอยาทำบาปทั้งหมดขึ้นชื่อว่าสิ่งใดที่มันเป็นบาปคำว่าบาปแปลว่าความชั่ว จงอย่าทำทุกอย่างแต่าบาังเอ,อิญมีบางกรณีถ้ามันยังมีความจำเป็นจะต้องทำเพราะจิตมันชินค่อยๆหาทางละค่อยๆหาทางตัดพันคิดไว้ในใจว่าวันนี้ทั้งวันตื่นขึ้นมาเราจะไม่ทำความชั่วทุกอย่างบางครั้งมันก็เผลอเมื่อวันนี้เผลอพวกนี้ก็คิดใหม่เราจะไม่ทำความชั่วอย่างนี้ทุกอย่างไม่ช้ารามากจะชิน มันก็จะไม่ทำความชั่วนั้นแต่การที่สองกุศลสูงวสมถาเราจะทำแต่ความดีความดีมีอะไรบ้างหนึ่งมีความเคารพในบิดามารดาผู้มีคุณสงเคราะห์และปฏิบัติผู้มีคุณให้มีความสุขตามที่เราจะทำอันนี้เป็นความดีประการที่สองรู้จักเวชาประชาพระในเวลาตื่นขึ้นมาเป็นความดี ถ้าการรู้จักบูชาพระเวลาตื่นขึ้นมานี่ถ้าตั้งใจบูชาทุกวันบูชาไม่ต้องมากใช้เวลาสองสามนาทีก็พอไม่ต้องไปใช้เวลาตั้งชั่โมงเพราะเด็กจะไม่ได้กินข้าวเชาว้าตั้งใจคิดลุกขึ้นมาจากที่นอนไม่มีโทษจะจุดก็ไม่เป็นไร กราบลงไปที่หมอนนึกถึงพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งไว้โดยเฉพาะตั้งใจว่านะโมตัสสะคะว่าโตอราโตสัมมาสัพพัสสะตั้งใจว่าในความพรพคคำว่านโมนี่แปลว่าข้าพเจ้าขอรัสก,การพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นพระอรหันต์พระองค์นั้น <c oughs> ถ้าเอาแค่นี้จริงๆก็ใช้ได้ทำทุกวัน ให้มันชินถ้าถึงเวลานั้นต้องทําตื่นมาใหม่ๆต้องทําตื่นใหม่ๆต้องทําทุกครั้งถ้าคืนไหนไม่ได้ทําวันไหนไม่ทํามันนั้นเกิดความไม่สบายใจอย่างนี้แสดงว่าบรรดาแต่พุทธบริษัทมีฌานในพุทธานุสติกรรมฐานมันเป็นฌานที่ไม่ต้องนั่งเข้าขัดสมาธิ ถ้าเป็นชานอย่างนี้คือทําอย่างนี้ทุกวันจนเขามีอารมณ์ชินต้องทําไม่ทําไม่ไหวใจไม่เป็นสุขเป็นชานแล้วถ้ากําลังใจถึงขั้นนี้องค์สมเด็จพระพุธทธเจ้าทรงตัดว่าถ้าเวลาจะตายท่านจะเห็นพระพุทธเจ้าท่านจะเห็นเทวดาท่านจะเห็นพรหมมาลอยอยู่ในอากาศจะมารับท่านไปสวรรค์เป็นอย่างน้อย ถ้ากำลังใจมีความมั่นคงจริงๆก็ไปถึงผมแต่ว่าบังเอ,อิญในเวลากลางวันและตอนเช้าตอนใดตอนหนึ่งจิตใจเราเกิดไม่มียมในร่างกายขึ้นมาเอาการทุกๆวันนะบางครั้งบางเวลานิดหนึ่งคิดว่าร่างกายนี่มันเต็ไมไปด้วยความทุกข์การหากินก็ทุกข์การป่วยไข้ไม่สบายก็ทุกข์ความปรารถนาไม่สมหวังก็ทุกข ความพัดพลาดจะของรักของชอบใจก็ทุกความตายก็ทุกในเมื่อร่างกายเราทุกอย่างนี้ถ้าจะเกิดกี่ชาติมันก็ทุกอย่างนี้เราไม่ต้องการอย่างนี้อีก <c oughs> ถ้าตายแล้วขอปนานิพานถ้าเป็นอย่างนี้เวลาจะตายท่านจะไปสานปานิพานทันทีนี่เป็นปปนิพพานเีปฏิบัติที่ง่ายที่สุดแล้วก็ได้ผล